ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮง สายมู เรื่องหวยต้องที่นี่ ความเชื่อเรื่องโชคลาภยังคงอยู่คู่กับคนไทย คนส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ท่านในเรื่องโชคลาภ ไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้น ยังมีชาวต่างชาติ อาทิ ชาวจีน ชาวไต้หวัน ชาวฮ่องกง ต่างเดินทางมาขอพรเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้รุ่งเรือง และมักถวายน้ำชา กาแฟดำ บุหรี่มวน พวงมาลัย ตอนถวายพวงมาลัยอย่าลืมเรียกท่านว่าอากง เสมือนว่าฝากตัวเป็นลูกหลานบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ ก่อนกลับตีกลองเสริมความเฮงให้ตัวเองกันด้วยนะ สถานที่นี้ถือว่าลึกลับพอสมควร เพราะไม่ได้ตั้งอยู่ริมถนนหรือในซอย แต่ตั้งอยู่บนอาคารสถานีตำรวจพลับพลาชัยชั้นสี่ ศาลเจ้าเปิดทุกวัน เวลาและการเดินทางตามนี้เลยนะ